อืม เอาละค่ะ วันนี้จะมาหาของกินช่วงค่ำคืนกัน ดูซิอาหารเย็นวันนี้จะกินอะไรดี นี่จะเป็นจะเป็น อ่ะจะเกิด นี่สาเต้ของมาเลเซีย มีสาเต้หลายอย่างเลย อันนี้คือ เนื้อแพะ อันนี้เนื้องัว อันนั้นเนื้อไก่ แล้วก็อันนั้นก็คือ กระตุปะ นี่กระตุปะ เราจะมาเผาอย่างนี้กัน อืม อร่อยอย่าบอกใครเชียว แล้วก็ก็จะมีแตงกวา แล้วก็ ก็เรียกนะ หอมแดง แต่ไม่รู้เขามีหอมแดงหรือเปล่า ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ในบ้านยังมีหอม ราคาก็โอเคนะ ไม้ละแปดบาท ส่วนเนื้อก็ไม้ละเหรียญ ถ้าก็แพะก็ไม้ละเหรียญครึ่ง นาซีลิมปินี่ก็คืออันสีขาวนั้น มาจ้ะ มาซื้อกัน อันนี้ของเรา นั่นข้าวเหนียว อ๋อ มีแค่แตงกวา นั่นก็คือแกงของเขาที่จิ้มกับ สาเต้ อืม มาจ้า มากินกัน ดีจ้าทุกคน มากินกัน มาเลเซียเรียกว่าสาเต้ มีไก่กับ เนื้อ อันนี้เนื้อ เห็นไหม นี่เนื้อ อันนี้ไก่ มีผักแก้ม แล้วก็ น่าจะเป็นแกงของเขา และข้าวเหนียว นาซิฮิมปิ วิธีกินง่ายๆ จิ้มลงไป อ่า อืม ชอบมากเลยหอมใหญ่ เนื้อใหญ่มาก โคตรเหนียวเลย แล้วก็แตงกวา แล้วก็ข้าวเหนียวของเขา เนี่ย จิ้มลงไป อืม สุดยอด มามาเลเซียต้องกินให้ได้ เขาเรียกว่าสาเต มีเนื้อ มีไก่ มีแพะ ให้ลิ้มลองกัน เอาละค่ะ ขอเวลาไปกินก่อนนะคะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย ไปกินละ